หน้าตาโยมเป็นคนมีวาสนารู้ไหม
ไม่ใช่ วาสนาทำไมตกอับเงี้ย
หน้าตามีวาสนาแต่ว่ากรรมบัง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ <chuckles>
กรรมมันบัง
ค่ะ คือทำไม่ไหวเลยต้องหยุด ตอนนี้หัวเข่าก็ไม่ดี
แล้วแล้วใครดูแลโยมล่ะ
ก็ดูแลกัน สอง คนนี่แหละ <chuckles> ก็ดูแล
นี่เหรอ
นี่เขาก็เคยป่วย ไอ้เส้นเลือดในสมองตีบ
อืม
สาม ปีเนี่ย ก็เพิ่งมาฟื้นฟูได้ดีขึ้น
แล้วมีมีลูกไหม
มีลูกคนเดียวค่ะ อยู่กระบี่
แล้วเขากลับมาดูแลโยมหรือส่งเสีย
เขาก็ไม่ค่อยกลับหรอก เขา เพราะว่าเขามีภาระ เขามีลูกคนหนึ่ง แล้วก็เขา ตอนที่เขาเรียนเขาก็กู้ กู้เงินหลวงเรียน เขาก็ต้องทำใช้หนี้
อ๋อเพิ่งเรียนจบเองเหรอ
ค่ะ จบได้หลายปีแล้วค่ะ เขาจบมาตอนนั้นเขาก็เข้างานสมัยที่ทักษิณนั่นนะคะ เขาก็เข้างานไม่ได้ก็ทำเอกชน ทำไปตั้ง สิบ กว่าปีถึงได้บรรจุเป็นข้าราชการได้ นี่เขาก็ต้องทำใช้หนี้
ใช้หนี้ยาวเลยเหรอ
ค่ะ เขากู้ตลอดเลย เพราะว่าเราไม่ ไม่มีทุนพอที่จะส่งเสียเขา
แล้วเขาส่งให้โยมใช้จ่ายบ้าง
เมื่อ เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ส่งให้บางเดือนก็ พันหนึ่ง เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็มีลูก แล้วลูกเขาก็ไปเรียนต่อ
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ส่งเลยเหรอเอาแล้วโยมรายรับจากไหนอะ
เรียนเรียน ค่ะ ก็เราก็ได้แต่สูงอายุ สูงอายุ แล้วก็อีกอย่างก็ทำไอ้ อสม. ได้จาก อสม. แค่นั้นน่ะค่ะ
อสมได้เท่าไหร่
พันเองเดือนละ
พัน
พัน เมื่อก่อนนี้ หกร้อย สูงอายุ
ก็ถ้าเกิดเดือนหนึ่งสองคนก็ไม่ถึงสามพันนะ
หก ไม่ถึงค่ะ เขาได้แค่ เจ็ดร้อย แล้วเขาป่วยมา สามสี่ ปี
แล้วโยมจ่ายกันสองคนนั่นแหละเดือนไม่ถึงสามพันสองพันกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ ก็มีรายได้พิเศษบางทีเมื่อ เมื่อ เมื่อก่อนนี่เคยทำอาชีพเสริมสวย ก็มีลูกค้าที่ขาประจำบางครั้งเขาก็มา แต่นาน ๆ ที เพราะอยู่ในป่าเราไม่ได้เปิดร้านเป็นทางการ เขาก็ตามให้ไปทำซอยผมให้เขาที่บ้านบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ไปดัดมั่งที่เขาติดใจฝีมือเมื่อ เมื่อ เมื่อก่อนที่เราเคยทำให้เขา อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นั่นน่ะเล็ก ๆ น้อย ๆ
แล้วเรื่องธรรมะธัมโมจิตใจไหว้พระสวดมนต์บ้างไหม
ก็มีค่ะ
ทุกวันนี้สวดไม่รู้ว่าไปแค่ทำบุญ
ค่ะ ทำบุญก็แล้วแต่โอกาสค่ะ ก็ ก็ทำค่ะ สวดมนต์ก็สวด เดี๋ยวนี้ก็แบบว่า ได้ข้างหน้าลืมข้างหลัง สวด ๆ ไปบางทีก็พูดอะไรมันก็จะเรียกชื่อบุคคลที่เคยคลุกคลีกันน่ะ ก็จะจำได้ แต่ถ้านาน ๆ ไปไม่ค่อยได้พูดได้คุยก็จะนึกชื่อเขาไม่ออก
แต่แต่หนังสือยังอ่านได้อยู่นะ
อ่านได้ค่ะ
ได้อย่างนั้นเดี๋ยวเตรียมข้าวมาสักแปดลูก แล้วเอาหนังสือมาชีตมาสองอัน แล้ววิทยุมาด้วยเดี๋ยวจะได้ฟื้นฟูให้สักนิด จะได้สวดมนต์ไหว้พระพอมีบุญบารมีจะได้เพิ่ม
ค่ะ
เพื่อ ของใหม่เสริม เพื่อให้เขาเรียกบุญเก่าที่เราพอมีบ้าง เราก็ต้องสร้างใหม่เหมือนกัน
ค่ะ อันนี้มาจากจากไหนคะ
จากจังหวัดสระบุรีวัดพระพุทธแสงธรรม
อ๋อ
เป็นธรรมสัญจร สรุปแล้วก็คือ ก็ไม่ได้มีรายรับอะไรหลัก
ไม่มีเพราะว่าที่นี่ก็เช่าเขา เช่าคนกรุงเทพนามสกุลเจริญพงศ์ ก็มาบุกเบิกแล้วทีนี้ตอนนี้ก็ทำไม่ไหวแล้วแล้วก็บ้านนี่ก็ปลูกอยู่ชั่วคราว เขา ก็จะไล่ออกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ก็ ก็เป็นภาระหนี้เขาพี่น้องเขาก็ไม่เอาแล้วก็เขาป่วยไม่มีใครดูแลก็เลยต้องดูแลเขามาจนเขาดีขึ้นเยอะ ไม่งั้น
นี่ นี่ได้ได้กันมาตั้งแต่ ตอนตอนหนุ่มหรือหรือตอนแก่แล้ว
ตอนแก่แล้วค่ะยังก็มีครอบครัวแล้วสามีก็ตาย ตายไปเมื่อ
เดี๋ยวโทษนะสามีโยมทำอะไรตอนนั้นที่คน
เป็นนายตำรวจค่ะ
เห็นไหมก่อนแล้วกลับมาแล้วต้องมีวาสนาอยู่บ้าง
ปีปีสามเจ็ด
นึกแล้ว
ค่ะ
สี่
ของเก่ามันหมดไปไง
ไปแล้วก็มีลูกคนหนึ่ง
แล้วพอมีวาสนาอยู่บ้างหมดแล้ว แล้วว่า สามีอดีตเป็นเป็นนายตำรวจ มันโดนตัดตอนไปแล้ว
นี่ก็เคยรู้จักกันเมื่อตอนอายุน้อยๆคือเหมือนคบกันเป็นเพื่อนทีนี้เขาก็
อันนี้ความเห็นใจ
ค่ะก็ เขาเจ็บเขาก็ช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้แล้วก็พี่น้องเขาก็ไม่มาดูแลเราก็เลย ช่วยเท่าที่ช่วยได้
ไม่เป็นไร ให้เชื่อความดีไว้แล้วกันเดี๋ยวโยม เดี๋ยวถือไว้นะเดี๋ยวโยมถือนี่ไว้ก่อนเดี๋ยวจะ คำที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วพุทโธ พุทโธอยู่ในใจแต่ต้องมีวิธี ในการปฏิบัติ เพื่อจะได้ ทำให้เกิดเขาเรียก อานุภาพและให้มีอานิสงส์ถ้าไม่เกิดอานุภาพไม่มีอานิสงส์ มันทำอะไรมันต้องมีเขาเรียกอานุภาพจึงเกิดมาอานิสงส์ พลัง บุญต้องมีพลังบุญถ้าไม่มีพลังบุญแข่งใครไม่ได้ แพ้ สู้เขาและแพ้ทุกครั้ง บ้านก็
ก็แค่อาศัยอยู่ชั่วคราวไม่ทราบว่าเขาจะมาไล่ออกวันไหน
คิดมากก็ปวดหัวคิดไปแล้วมันทางตันไง
ฮะ ไม่
มันมันจะไปไหน
ไม่คิดแล้วฮะอยู่แค่
อย่างนี้
ก็อยู่อยู่เงี้ย
ประคองใจ
ตัวที่ล็อกที่เนี่ยตอนนี้เหมือนจะรู้ล่วงหน้า
เอาเอาปัจจุบันเป็นหลัก
ค่ะ
อยู่ปัจจุบันเป็นหลัก
ก็อยู่ อยู่แค่ไปวัน ๆ หนึ่งพอแล้วไม่ ไม่โลภโมโทสัน สิ่งไหนที่เป็นของเราก็เป็นของเรา ไม่ใช่ของเราเราก็ไม่หา
นี่แหละสุดยอดแล้วการวางจิตเป็นเนี่ย ทุกข์ทำร้ายโยมไม่ได้มีแต่ความลำบากทำให้เรา
มี
เรา
มีแต่ช่วยเหลือเขา ช่วยเท่าที่ช่วยได้ มันเกินความสามารถเราก็ช่วยไม่ได้
นี่แหละ เดี๋ยว ความดีโยมมาถึงแล้วเดี๋ยวจะมอบให้โยมสามหมื่นบาทนั่น ไม่ใช่โชคดีนะความดี ที่โยมเคยทำไว้บุญกุศล แต่มาจะดูคนเป็นคนบางคนได้แค่สี่พัน บางคนได้พันเดียวบางคนไม่ได้ แต่โยมได้สามหมื่น
อือฮึ
เดี๋ยวออสเอาเงินให้โยมสามหมื่น มีไหมมีมีเอามาเอามาสาม มีวาสนาเก่าอยู่หน่อยหนึ่งโดนตัดตอนไปแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไร เริ่มเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆรับสามหมื่นนะ รับไป
กราบขอบพระคุณที่ทุกคนนะครับ
สาม ตั้งใจ
ขอบคุณ
อย่าไปท้อ เอามา
ขอให้บุญกุศลถึงกับพระด้วยค่ะ
เอามาสองอย่าง ทีนี้อาตมาจะให้โยมก็คือ ตอนนี้อาตมาให้ทางกายไปแล้ว ข้าวปลาอาหารและปัจจัยส่วนหนึ่งยังยังชีพ แต่ส่วนที่จะให้โยมติดตัวโยมไปเลย อันนี้จะเป็นของโยมโดยเฉพาะนะ
ค่ะ
อาตมาได้แค่ ปลื้มใจว่าเราได้ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากยำลำบาก แล้วก็ชี้ทางสว่างวันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ แต่วันที่เราไป ถ้าเรามืดไปเนี่ยโยมจะไม่รู้ทางเลย ฉะนั้นหัวใจโยมควรมีคำว่าพุทธะ คือพระพุทธเจ้าวิธีน้อมพุทธะอยู่ในใจเราก็คือ โยมลองตั้งนะโมสามจบพนมมือขึ้นตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวตามนะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
อธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธัง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุ ติยัมปิ ทุติยัมปิสรณัง
ธัมมัง
คัจฉามิ
ธัมมังสรณัง
ธัมมังคัจฉา สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปีสังฆัง
ทุติยัมปิสังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
บัดนี้โยมได้ถือเอาคุณพุทธเจ้าคือตั้งนะโมสามจบเป็นที่เรียบร้อยและได้ตั้งไตรสรณคมคือกล่าวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ โยมขอถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะและเป็นที่พึ่งธัมมังสรณังคัจฉามิถือพระธรรม เป็นที่พึ่งเป็นสรณะและสังฆังสรณังคัจฉามิถือพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ จากนี้ไปก่อนนอนทุกคืนโยมจะนั่งในอิริยาบถไหนก็ได้ หรือว่าถ้าเราไม่พร้อมเราก็ใช้นอนก็ได้และหัดกำหนดตั้งสติอย่างนี้ วางโลกใบนี้ทั้งใบวางความทุกข์ทั้งหมด และกำหนดอยู่ที่ลมหายใจเปล่งองค์บริกรรม หายใจเข้าพูด แบบสบาย แล้วก็ผ่อนออกแบบสบายว่าโธ หายใจเข้าสบายว่าพุท ผ่อนออกสบายว่าโธ ให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจิตนั้นสงบเกิดเป็นสมาธิ สักสิบห้านาทียี่สิบนาทีหรือมากกว่านั้นตามกำลังของสติปัญญาที่โยมจะกำหนดจิตในองค์บริกรรมพุท โธ บางครั้งถ้าจิตสงบนิ่งพอแล้วแม้องค์บริกรรมพุทโธอาจจะดับไปก็ไม่เป็นไรขอให้สติจิต อยู่กับฌานที่สงบและมีความรู้ตื่นอยู่ข้างใน เมื่อเสร็จแล้วโยมลืมตาคลายออกมา แล้วจงรีบแผ่เมตตาข้อแรกให้บิดามารดาที่เกิดเรามา เอ่ยชื่อท่านข้าพเจ้าชื่อนางนี้ขอแผ่ผลบุญให้กับบิดามารดาข้าพเจ้า บรรพบุรุษ ของข้าพเจ้ามีปู่ย่าตายายเป็นต้น แล้วทีนี้โยมต้องการให้ใครโยมก็แผ่ไปอย่างตัวเราเนี่ยขอให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรง ปราศจากโรคาภัยอันตรายทั้งปวงขอแผ่บุญนี้ให้กับธาตุสี่ขันธ์ห้า ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ ทีนี้โยมระลึกถึงใครโยมอยากจะแผ่ให้ใครโยมก็แผ่ จะให้ลูกโยมโยมก็แผ่ให้ลูก อยู่เย็นเป็นสุขมีบุญรักษาปราศจากภัยอันตรายทั้งปวง แล้วก็มาจบที่เจ้ากรรมนายเวร
อันนี้ก็เคยปฏิบัติมา
นั่นแหละ
เคยปฏิบัติ
นั่นแหละก็ว่ามีวาสนาอยู่บ้างให้ ให้จบที่ว่าแผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้สร้างบาปเวรภัยกับท่านมาขอท่านได้รับบุญกุศล และได้โปรด โมทนาบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วนี้และอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าเพื่อไม่ให้มีเวรมีภัยต่อข้าพเจ้า จากนี้เป็นต้นไปเถิดและทำงี้ทุกวันทุกวันและเดี๋ยวใจจะเบาและสบาย หน้าตาจะสดใสมีความสุข สบาย เพราะใจเรามีที่พึ่งแล้ว เมื่อก่อนเราไม่มีที่พึ่งเนี่ยพุทธังสรณังคัจฉามิตอนนี้โยมมีที่พึ่งแล้ว จากนี้ไปนะ
ค่ะ
นี่แหละ โยมจะไม่เป็นคนอนาถาแล้ว จนยังไงก็ตามไม่อนาถาเพราะจิตเรามีที่พึ่งบางคนรวยแต่อนาถา มีแต่ที่อยู่แต่ไม่มีที่พึ่ง
ค่ะ
อย่างอาตมามีที่พึ่ง สบาย สุดท้ายชีวิตเราแก่เจ็บแล้วก็ ตาย แค่นี้เองแล้วจะไปยึดทำไม
ไม่หยุด <chuckles> ที่ทางมีพี่น้องก็โกงหมดก็ไม่เป็นไรเช่าที่คนอื่นเขาอยู่
นี่แหละ เขา วาสนามีไงแต่ว่าโดนตัดตอนไง
ค่ะ แต่เราก็ไม่ไปรบเราไม่ไปรบกวนเขาเราก็อยู่แค่ที่เราอยู่ได้
เพราะหน้าตาโยมเป็นคนบอกว่าโยมเป็นคนมีวาสนาเดิมอยู่ แต่โดนตัดตอนไปแล้วก็ต้องสร้างใหม่เอานะทีนี้ วิทยุเครื่องนี้ มี memory card นะ memory card นี่ใส่ สามารถเปิดสวดมนต์ทำวัดแปลเช้าทำวัดแปลเย็น track หนึ่ง track สองทำวัดแล้วจากนั้นสามสี่ห้าเป็นธรรมะเกือบร้อยชั่วโมงอาตมาบรรยายแล้วก็นำพาสวดเดี๋ยว อันนี้เป็นถ่านแห้ง
ค่ะ
ถ้าถ้าโยมเสียบตรงนี้เราเรายังไม่เสียบไฟนะเปิดก็ได้ยินแล้วมีถ่านแห้งอยู่
ค่ะ
แล้วเวลาโยมต้องใช้จริงโยมอยากจะเสียบไฟโยมก็เสียบ โดยเรา ไม่ต้องใส่ถ่าน แล้วเวลาอยากจะฟังข้างนอกโยมก็ถือออกมา ถ่านแห้งก็จะชาร์จอยู่ข้างในแต่ตัวนี้ยังไม่มีถ่านนะยังไม่ได้ใส่ปลั๊กนะเดี๋ยวเปิดดู
Play by T F card.
นะ ขนาด อันนี้ถ่านยังไม่ใส่นะแต่มีถ่านแห้ง ยังไม่ได้ใส่ถ่านแต่มันมีสองระบบถ่านแห้งกับถ่านก้อน อันนี้มีถ่านแห้งอยู่ มีทำนองบรรเลงนิดเดียวแล้วก็เดี๋ยวเป็นเสียงสวดมนต์แล้ว หนักเบาก็อยู่ที่โยมเร่ง
ค่ะ
ถ้าจะฟังวิทยุก็ดันกลับมาแล้วก็เปิดหาคลื่นอยู่แถวนี้ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม โยมก็หาเองนะปรับ นะ สวดมนต์แล้ว
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ฟังไปทุกวันทุกวัน
โต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยะ
ทีนี้ถ้าเราจะเลื่อนแท็ก
สะภะคะวะโต
ถอย
สา
เดินเดินหน้า
วก
เอานี่
ช่วงนี้มาฟังธรรมกัน
นี่เป็นธรรมะแล้ว
ก็มีคำถามเหมือนกันว่า
นี่เสียงอาตมาเทศเอง
ทำไม เราต้องฟังธรรมด้วยหรือ
แม่ทำไมต้องฟังธรรมด้วยเหรืออยากฟังหน่อย
ก็
ก็ต้องฟัง
ฮะ
เขาเขาจะเปิดวิทยุตอนตีห้า
เพราะว่า
เนี่ยธรรมะเขาก็เปิด
ธรรมะ
นะ
เมื่อเมื่ออดีตเขาเคยบวชสิบสามพรรษา
ประดุจแสงสว่าง
แล้วเขาก็
บวชสิบสามพรรษา
ค่ะ
บวช
ที่ทำให้เรา
ตอนนี้
บวชทางนี้แล้วไปอยู่ทางเหนือไปอยู่
ได้เห็นอะไรที่เรา
ตอนนี้
ลำพูนฮะอยู่
ยังไม่เห็น
สาย
สมองแกไม่ค่อยดีเพราะเป็นเส้นเลือดในสมอง
วัดวัดพระบาทตากผ้า
หรือว่าชีวิต
ครูบาพรหมอะ
ตีบแล้วก็แตกแก
ที่ยัง
สมองตีบและแตกก็เลยรับรู้น้อยลง
ค่ะ ค่ะแล้วแกก็ไม่ไม่ปกติ ก็เลยต้อง ดูแลเข้ามาจนเดิมเขาเดินไม่ได้พูดไม่ได้
ดีแล้ว
ก็
โยมยังมีเมตตายังไม่ทิ้งกันนะ
ก็เคยรู้จักกันมาตั้งแต่เล็ก
ก็ดูกัน ต่างคนต่างช่วยกัน
ให้ ให้อาหารทั้งสายยางอยู่กี่พันก็ไม่รู้ จะฟื้นมาได้
ๆสามปีสามปีใครๆก็ว่า ต้องตายเพราะลักษณะเขาแบบ รับอะไรไม่ได้เลย
คนก็งงกินยาอะไรถึงหายเอ๊ะ
ก็ ปั่นอาหารกรอกเขาทางสายยาง
บอกไม่ได้กินแล้ว
พาไปหาหมอก็ต้องเอา ผ้าขาวม้ารัดเอวเขาก็รัดเราแล้วพาเขาไปเขานั่งรถไม่ได้
ไม่เป็นไรเอาเรียบร้อยนะเดี๋ยวมอบวิทยุเอาแบมือ แบมือ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า
ปฏิบัติงานด้วยนะคะ
ดีละ ให้เชื่อกรรมดี
ค่ะ
นะคนดีอย่าท้อ
ค่ะ
อย่าท้อ
ค่ะ
ฟ้ามีตาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะไม่ต้องทำอันนี้แค่โลกมนุษย์แต่ว่าพอถึงวันหนึ่งบุญโยม กรรมโยมจะซื่อสัตย์ต่อโยมเอง อย่างอื่นทรยศเราได้แต่กรรมไม่ทรยศทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเร็วช้าเท่านั้น ถ้าใครว่าทำชั่วได้ดีประกาศความชั่วดูเดี๋ยวก็ล้มละลายหมด ไม่มีใครกล้าประกาศความชั่วหรอกเพราะความชั่วไม่ได้ส่งเสริมคน แต่ความดีเรากล้าพูดนะนี่ก็พิสูจน์ชัดแล้ว เวลาทำชั่วต้องแอบทำกันใครบอกทำดีได้ดีก็กล้าทำไหมล่ะถูกไหมเวลาปล้นจะต้องให้เจ้าของหลับก่อนเลย
ค่ะ
<laughs> เอาไปละ
ค่ะ
อย่าลืมนะพุทโธนะ
ค่ะ
สิ่งที่ได้กับโยมคือหัวใจโยมนะ เอาไปแล้วนะ
ครับครับครับ
นี่ข้าวไว้กินกันเยอะนะ
พี่เมื่อกี้หนูพริกไปสามเม็ดนะ
ก็เอาไปเลย
โอ้พริกไปสามเม็ด
สามสี่เม็ด
ทำไมเอาน้อยจังเลย
เอาไปอีกที่เก็บไว้
พอแล้วค่ะไม่ใช่ค่ะพอแล้วค่ะ
แล้วมะละกอไม่เอาเหรอ มีขนุนด้วย
เอาไหมมะละกอ
เกรงใจเหลือเกิน แต่คุณเวลาเกรงใจทีหมดต้นทุกที บุญสัมพันธ์โยมเอ้ยช่วยเหลือเขามีบุญเก่าคนนี้ เป็นอดีต เขาเป็นภรรยาของนายตำรวจนะแต่นายตำรวจก็เสียไปแล้ว อะระหัง วันนี้เรายังอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้วัน ธรรมสัญจร โหวตไปเรื่อยๆ เออเดี๋ยวเอาองุ่นไปให้โยมถุงไป ให้ใครวิ่งไปที ลูกเดียลูกเดียพงก็ได้เอาองุ่นไปให้ยายสองคนกับตาไป ไปกินกัน เมตตากันโยมเอ้ย ความสุขของผู้รับและความสุขยิ่งกว่าคือผู้ให้ โยมลองทำดูนะ ใหม่ๆอาจจะยังยังไม่รู้สึกสักเท่าไหร่แต่ทำไป อย่างอาตมาเนี่ยชัดเจนแล้ว ยิ่งให้ยิ่งมีความสุข อ้าวเราไม่เข้าซอยนี้หรือตันนะไม่ไม่ไม่ตันเข้าสิ เผื่อมีใครสัมพันธ์กันกันดูกัน บุญกุศลเราก็สั่งสมได้โยมนะ บารมีเราก็ต้องหมั่นอบรมไปโยมเอ้ย สูตรสำเร็จมันไม่มีดอก ใครให้ความสำเร็จได้ งั้นพระพุทธเจ้าก็ชี้เลยว่าสาวกคนนี้สำเร็จสาวกคนนี้สำเร็จขนาดว่าอานนท์ ติดตามพระพุทธเจ้าอยู่แท้ๆยังต้องทำความเพียรกว่าจะได้ บรรลุ ในอรหันตผล ไป ทำความเพียรไปเรื่อยๆอืมโอ้นี่บ้านนี้มีกองยาวเยอะ <laughs> ไป โอ้ทางตันละมึง ตีกลับดีกว่า ตีกลับตีกลับ เอานะ ก็ ขอเจริญพรนะเพียงเท่านี้ใครจะไปวัดปทุมรัฐ วันที่ห้าธันวาเที่ยง เที่ยงครึ่งอาตมาก็จะไปนะ ช่วงเช้าก็สวดมนต์ที่วัดพระพุทธแสงธรรมนะ แล้วช่วงเที่ยงครึ่งวัดปทุมรัฐที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้วนะ ตำบลก็คลองพระอุดมเลยเนี่ยนะ คลองพระอุดม ก็ไปหล่อพระประธาน ก็มาเป็นประธานในช่วง วันที่ห้า ธันวาก็เป็นอาทิตย์หน้านู่นนะอาทิตย์นี้จะยี่ ยี่สิบเก้า เออวันเสาร์สิตรงวันเสาร์ วันเสาร์ไม่ใช่อาทิตย์ขออภัยนะตรงวันเสาร์ที่ห้าธันวานะเจริญพรนะ